จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อหญิงสาวคนจับฉลากรางวัลนะครับ เขากลับไปทำหวยล็อกซะเองครับ ซึ่งมีเงินเดิมพันสูงเป็นล้านเลยครับ หนังนะครับก็เปิดมาที่รัฐนะครับ เป็นหนุ่มฮอตของเมืองนี้นะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีสาวกรี๊ดตลอดทางเลยเลยครับ เขาเป็นเจ้าของร้านเจ็ตสกีนะครับ แล้วก็เป็นพิธีกรรายการดังเลยนะครับ เขาเนี่ยมีที่จอดรถเป็นของตัวเองด้วยนะครับ รัฐครับก็มาที่ร้านอาหารประจำของเขานะครับ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เอาซองจดหมายมาให้เขานะครับ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยเปิดดูมันซะนะครับ ไอ้รัฐนะครับ มันก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะมาของานมันทำนะครับ แต่ผู้หญิงคนนี้นะมันก็บอกไปว่าไอ้ชิบหายมึงเปิดดูก่อนดีว่ามันคืออะไรนะครับ ในจดหมายนั้นนะครับ มันก็คือจดหมายยึดร้านเจ็ตสกีของรัฐนะครับ ไอ้รัฐนะครับ มันก็ตกใจอย่างมากเลยแหละครับ แล้วไอ้รัฐนะครับ มันก็ไปขอยืมเงินกับนิกนะครับ ที่เป็นหัวหน้ามันนะครับ แต่นิกนะครับก็ไม่ให้นะครับ เพราะไอ้รัฐเนี่ยมันยืมไปหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ชอบเอาไปเล่นการพนันหมดเลยแหละครับ ระหว่างที่คุยกันนะครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เปิดประตูมานะครับ แล้วก็เธอคนนี้นะครับ ชื่อว่าคริสนะครับ เป็นพิธีกรรายการหวยนะครับ คริสกับนิกเนี่ยก็แอบโบ๊ะบ๊ะกันแบบลับๆนะครับ ที่ไม่มีใครรู้นะครับ หลังจากนั้นครับรัฐนะครับ มันก็โทรหาตัวแทนเจ็ตสกีนะครับ แต่ไม่มีใครรับสายนะครับ มันก็เลยฝากข้อความทิ้งไว้ครับ แล้วไอ้รัฐนะครับ มันก็ไปหาเพื่อนอีกคนนะครับ ที่ชื่อว่ากิ๊กนะครับ รัฐนะครับก็ไปยืมเงินกิ๊กนะครับ แต่กิ๊กนี่มันก็ไม่มีให้เหมือนกันนะครับ กิ๊กนะครับมันเลยเสนอไอเดียให้กับรัฐนะครับ ว่าร้านของรัฐเนี่ยก็มีประกันอยู่นะครับทำไมไม่เอาเงินเนี่ยจากประกันตรงนั้นล่ะนะครับนะกิ๊กมันก็บอกต่อนะครับ ว่าเราเนี่ยมาวางแผนปล้นกันไหมนะครับ เดี๋ยวมันเนี่ยจะจัดการให้เองนะครับ แผนก็คือว่ามันจะจ้างให้พรรคพวกของมันเนี่ยไปปล้นเจ็ตสกีทั้งหมดมาเลยนะครับปล้นทั้งร้านเลยแล้วก็ทำให้ร้านเสียหายนะครับ แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายจากประกันนะครับ แต่กิ๊กเนี่ยมันขอส่วนแบ่งจากการประกันเงินประกันครั้งนี้ด้วยนะครับ รัฐนะครับมันก็กล้ากล้ากลัวแหละครับ แต่มันก็ตอบตกลงไปนะครับ หลังจากนั้นครับมันก็เริ่มทำตามแผนเลยนะครับ พวกกลุ่มโจรปลอมๆนะครับ ก็มาปล้นที่ร้านของรัฐนะครับ แต่ในร้านครับ ดันมีไอ้ลูกน้องของรัฐนะครับ ที่กำลังซ้ำกับสาวอยู่นะครับ แต่เห็นว่ามีโจรเข้ามานะครับ ไอ้ <laughs> ลูกน้องนะครับ มันก็เลยโทรหาตำรวจนะครับ และพวกนี้นะครับ ก็โดนจับกันหมดเลยนะครับ ทีนี้ครับ ความซวยนะครับ มันก็มาตกที่ไอ้รัฐนี่เลยครับนะกิ๊กมันก็บอกกับรัฐนะครับ ว่าลูกน้องของว่าลูกพี่ของไอ้พวกโจรเนี่ยมันจะมาเอาเงินนะครับ 10,000 บาทนะครับ 10,000 เหรียญนะครับ เพื่อที่จะไปประกันตัวลูกน้องพวกมันนะครับ ไอ้ทั้งสองคนนี้มันก็ไม่มีเงินให้แหละครับ กิ๊กนะครับมันก็เลยเสนอวิธีหาเงินใหม่ให้กับรัฐนะครับ คือวิธีการล็อกหวยนะครับ พอรัฐเนี่ยมันก็ทำงานในบริษัทออกผลหวยอยู่แล้วนะครับ รัฐนะครับมันก็โอเคและตกลงที่จะทำนะครับ ไอ้รัฐนะครับมันก็ไปชวนคริสนะครับให้มาร่วมงานด้วยนะครับ ซึ่ง รัฐกับคิดเนี่ยก็แอบจึ๊กจือกันมานะครับสักพักแล้วนะครับแต่ไม่มีใครรู้เหมือนกันแหละครับหลังจากนั้นครับทั้ง3คนนะครับก็มาคุยกันนะครับและต้องหาสมาชิกเพิ่มนะครับคนที่4นะครับคือคนที่จะไปซื้อหวยและก็ขึ้นเงินนะครับคริสเลยนะมันก็เสนอนะครับว่ามันเนี่ยจะเอาญาติของมันเนี่ยมาเป็นคนซื้อหวยเองนะครับคิดนะครับก็ไปรับวอเตอร์นะครับวอเตอร์เนี่ยก็เป็นญาติของคิดนะครับและรัฐกับคิดนะครับก็บอกวิธีให้กับวอเตอร์นะครับนะและจะมีส่วนแบ่งให้ 20,000 เหรียญนะครับวอเตอร์นะครับมันก็ตอบตกลงแหละครับหลังจากนั้นครับวอเตอร์นะครับมันก็ไปซื้อหวยตามเลขที่รัฐเนี่ยจดไว้ให้นะครับส่วนคิดกับรัฐนะครับก็กำลังทำลูกออกผลรางวัลปลอมๆขึ้นมาอยู่นะครับแล้วก็มาถึงวันออกผลรางวัลแหละครับเจ้าหน้าที่นะครับที่จะนำผลรางวัลเนี่ยมาไว้ในห้องก่อนนะครับคริสนะครับก็มาถึงหน้าสถานีทีวีพอดีครับตามแผนนะครับคริสเนี่ยจะทำเป็นขับรถนะครับแล้วก็ไปชนที่ประตูกระจกนะครับเพื่อให้คนที่อยู่ด้านในพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยออกวิ่งวิ่งออกมาดูนะครับส่วนรัฐนะครับก็จะแอบเข้าไปนะครับสลับลูกออกรางวัลนะครับลูกจริงกับลูกปลอมนะครับสลับเอาไว้นะครับเมื่อถึงเวลาออกผลรางวัลครับคริสนะครับก็ทำหน้าที่จับตัวเลขผลรางวัลครับและทุกอย่างนะครับก็เป็นไปตามแผนของพวกเขาเลยแหละครับโอ้โหรัฐกับคิดนะครับมันก็ดีใจกันมากเลยแหละครับที่แผนของพวกมันเนี่ยสำเร็จนะครับในระหว่างนั้นครับเจ้าหน้าที่นะครับจะนำลูกรางวัลเนี่ยมาเก็บนะครับหลังจากที่ออกผลรางวัลเสร็จแล้วนะครับคริสครับมันก็เลยแกล้งนะครับปวดหัวนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าลูกรางวัลอยู่เนี่ยมาหาคริสนะครับและให้รัฐนะครับแอบไปสลับลูกรางวัลของจริงใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วรัฐนะครับก็เอาลูกรางวัลนะครับปลอมๆนะครับให้คริสนะครับเพื่อที่จะให้คริสเอาไปเผาทำลายทิ้งนะครับและหลังจากนั้นนะคริสเนี่ยก็เดินไปที่รถเพื่อที่จะกลับบ้านแล้วเอาถุงรางวัลเนี้ยไปทำลายทิ้งแหละแต่คริสเนี่ยมันเกิดทำถุงเนี่ยรั่วนะแล้วลูกรางวัลเนี่ยก็จัดกระจายเต็มไปพื้นไปหมดเลยแต่โชคดีของมันนะที่ไม่มีใครมาเห็นตอนที่มันทำลูกอันนี้ตกนะตัดมาอีกวันเนี่ยคริสเนี่ยก็ได้ไปเอาฉลากรางวัลกับวอเตอร์นะแต่วอเตอร์เนี่ยมันเกิดตุกติกขึ้นแล้วล่ะมันเนี่ยไม่อยากให้นะเพราะมันอยากได้ส่วนแบ่งที่เยอะขึ้นแต่คริสเนี่ยก็ไม่ยอมนะเพราะ มันเนี่ยก็ตกลงไว้เพียงแค่ 20,000 เหรียญแต่คริสเนี่ยมันก็เลยลงไม้ลงมือกับวอเตอร์นะแล้ววอเตอร์เนี่ยก็ช็อกนะแต่คริสเนี่ยมันไม่ช่วยเลยนะเพราะวอเตอร์เนี่ยไม่ยอมให้สลากกินแบ่งกับมันนะหลังจากนั้นเนี่ยวอเตอร์ก็เสียชีวิตและคริสเนี่ยก็หาใบฉลากรางวัลเนี่ยจนเจอซึ่งมันแอบอยู่ในตุ๊กตาบำบัดสุขของไอ้วอเตอร์นั่นเองแหละส่วนทางด้านของรัฐนะตอนนี้เนี่ยรัฐเนี่ยก็กลับเข้าร้านไปและไอ้พนักงานของรัฐเนี่ยก็บอกว่าญาติของเขาเนี่ยสนใจที่จะซื้อเจ็ตสกีของรัฐนะซึ่งจะซื้อทั้งหมดเลยแต่ให้ในราคา 30,000 เหรียญเท่านั้นเองซึ่งไอ้รัฐเนี่ยมันก็บอกว่าโอ้โห 30,000 เหรียญเนี่ยมาเอาฟรีเลยยังจะดีกว่าอีกนะส่วนทางด้านของกิ๊กนะตอนนี้เนี่ยกิ๊กเนี่ยก็ถูกรางวัลกันเยอะแยะเลยแหละรวมไปถึงญาติของเขาด้วยเจ้ามือหวยเนี่ยมันก็มาหากิ๊กนะแล้วบอกว่ามันเนี่ยสงสัยเนี่ยโอ้โหว่ากิ๊กเนี่ยจะรู้เรื่องการล็อกหวยหรือเปล่านะเพราะญาติมันเนี่ยถูกรางวัลไปถึง11คนเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยกิ๊กเนี่ยมันก็โกรธเจ้ามือหวยนะที่โอ้โหมาขู่มันอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็โทรบอกเดลนะบอกว่าให้เดลเนี่ยไปจัดการสั่งเก็บไอ้เจ้ามือหวยให้หน่อยนะเดลเนี่ยมันก็ไม่รอช้าเลยแหละมันก็จัดให้ตามคำขอของกิ๊กในทันทีหลังจากนั้นนะไอ้คริสเนี่ยมันก็มาบอกกับรัฐนะว่าวอเตอร์เนี่ยเสียชีวิตแล้วเนื่องจากเขาเนี่ยดีใจจนช็อกไปเลยนะคริสเนี่ยมันโกหกใช่ปะล่ะแต่รัฐเนี่ยมันก็เชื่อนะตอนนี้รัฐมันก็เซ็งๆแล้วแหละเพราะไม่รู้ว่าจะเอาใครไปขึ้นเงินให้กับมันเนี่ยตัดมาที่นิกนะตอนนี้เนี่ยขณะที่นิกกำลังลงจากรถเนี่ยจะเข้าบริษัทละเท้าของมันเนี่ยก็ดันไปเหยียบกับลูกปิงปองหรือว่าลูกอะไรสักอย่างเนี่ยพอมันเหยียบขึ้นมาดูใช่ไหมก็เป็นลูกผลออกรางวัลนี่แหละไอ้นิกเนี่ยมันก็สงสัยแล้วแหละว่าใครมาทำอะไรแบบนี้วะมันก็เลยไปเปิดดูเทปย้อนหลังการออกสลากรางวัลเนี่ยมันก็เห็นนะคริสเนี่ยทำท่าทางแปลกๆนะมันก็เลยคิดว่าคริสเนี่ยน่าจะล็อกผลหวยรางวัลแล้วแน่นอนละแล้วไอ้พวกนี้มันก็มานะ2คนนะมันก็คุยกันแหละนะแล้วไอ้นิกเนี่ยมันก็เอาลูกสลากรางวัลเนี่ยให้ดูนะซึ่งโอ้โหไอ้รัฐเนี่ยมันก็ตกใจอย่างมากนะแล้วมันก็บอกว่า มันเนี่ยขอโทษนะแต่ไอ้นิกเนี่ยมันก็บอกว่ามันเนี่ยขอส่วนแบ่งนะถ้าบอกว่าไม่ให้ส่วนแบ่งกับมันเนี่ยมันจะนำเรื่องนี้ไปบอกตำรวจนะส่วนไอ้คริสเนี่ยมันก็โกรธมากๆเลยเมื่อได้ยินแบบนี้นะนิกเนี่ยมันให้เวลาพวกนี้เนี่ย2วันนะเอ้ย2อาทิตย์ดินะถ้าไม่เอาส่วนแบ่งมาให้เนี่ยมันจะไปบอกตำรวจเลยและในคืนนี้เนี่ยรัฐเนี่ยมันก็เสียโอ้โหหัวเสียมากๆเลยนะแล้วมันเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะขโมยสลากนะจากกระเป๋าของคริสนะแล้วมันเนี่ยก็ไปเจอสเปรย์ฉีดปากของวอเตอร์ด้วยซึ่งมันทำให้รู้ว่าไอ้คริสเนี่ยโกหกมันนะเรื่องที่วอเตอร์ดีใจจนเสียชีวิตเนี่ยในตอนเช้าเนี่ยรัฐเนี่ยมันก็ไปหาลูกน้องของมันที่ร้านเจ็ตสกีนะแล้วมันก็บอกว่าเรื่องวันนั้นน่ะที่ญาติของมันจะซื้อเจ็ตสกี 30,000 อ่ะวันนี้เนี่ยมันตกลงที่จะขายแล้วนะให้หารถขนมาได้เลยเดี๋ยวมันเนี่ย ขายให้หมดเลยนะแล้วก็มันไปหานิกต่อนะมันไปบอกกับไอ้นิกเนี่ยบอกว่าสลากเนี่ยมันจะขายให้กับนิกต่อที่ราคา 100,000 เหรียญนะไอ้นิกมันก็โอเคนะเพราะกูได้มากกว่านั้นแน่นอนนะไอ้นี่มึงขายกูแค่ 100,000 เหรียญนะหลังจากนั้นนะพอไอ้รัฐเนี่ยมันทำเรื่องทั้งหมดแล้วนะมันก็เอาไปบอกกับไอ้คริสไอ้คริสก็โกรธสิครับแบบนี้นะครับไม่รู้มันจะมาบอกทำไมนะแต่มันก็โอเคดีนะครับนะแล้วรัฐเนี่ยมันก็บอกว่าที่คุณล่ะคุณโกหกผมเรื่องวอเตอร์ได้ยังไงนะแบบทั้งคู่เนี่ยก็ทะเลาะกันจะแบบจนรถเนี่ยหลุดข้างทางไปเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยคริสเนี่ยก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับกิ๊ก กิ๊กมันก็ไม่พอใจใช่ป่ะล่ะที่รัฐทำแบบนี้เขาเลยจะให้เดลเนี่ยไปจัดการกับไอ้คริสแล้วก็ไอ้นิกทั้งสองคนเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยสลากเนี่ยก็ไปอยู่กับนิกแล้วนะเพราะไอ้รัฐเนี่ยมันขายให้ไปแล้วที่ราคา 100,000 แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรัฐเนี่ยมันก็กำลังเอาเงิน 100,000 บาทเนี่ยที่ได้จากนิกเนี่ยใส่กระเป๋าแล้วกำลังจะหนีไปจากที่นี่ส่วนคริสเนี่ยมันก็ไปหาไอ้นิกและบอกกับนิกนะว่ามันเนี่ยขอส่วนแบ่งด้วยได้ไหมแต่นิกเนี่ยมันไม่ยอมคริสนะเลยขู่นะว่าถ้ามันไม่ยอมให้เนี่ยมันจะเอาเรื่องแบบจึกกือของมันสองคนเนี่ยไปบอกคนอื่นนะไอ้นิกเนี่ยมันก็เลยยอมที่จะแบ่งส่วนแบ่งให้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่มันก็กลับมากินตับกันเหมือนเดิมแหละตอนนี้นะรัฐเนี่ยกำลังขนเจ็ตสกีขึ้นรถอยู่กับพนักงานนะเพื่อไปส่งให้ญาติของพนักงานนั่นแหละตัดมาไอ้ที่ไอ้เดลนะที่กำลังถือไม้เบสบอลอยู่นะครับเพื่อที่จะไปทำร้ายไอ้นิกแหละเพื่อจะไปเอา สลากกินแบ่งนั่นแหละนะแต่เดลเนี่ยคือมันมีตำรวจเนี่ยเฝ้ามองดูไอ้เดลอยู่เพราะเดลเนี่ยมันก่ออาชญากรรมหลายเรื่องมากนะแล้วเดลเนี่ยมันก็มาถึงบ้านของนิกนะมันก็เข้าไปในบ้านของนิกเลยแล้วมันก็ขอดีๆก่อนนะขอแบบสลากกินแบ่งเนี่ยอยู่ไหนแต่ไอ้นิกเนี่ยมันไม่ให้นะมันก็เลยตีไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็วิ่งออกมาเลยพอมันวิ่งออกมามันก็เจอกับตำรวจนะแต่มันเนี่ยพอเห็นตำรวจปุ๊บมันจะเอาไม้ตีตำรวจต่อแต่ด้วยความไวของตำรวจนะตำรวจก็ยิงสวนไปจนมันเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็มาที่บ้านของนิกเนี่ยแล้วก็ตรวจเก็บหลักฐานจนเต็มไปหมดเลยไอ้นิกเนี่ยที่นอนสลบอยู่นะไอ้คิดเนี่ยก็เข้าไปเรียกข้างหูนะบอกว่าสลากเนี่ยอยู่ไหนเอามาให้ฉันเอามาให้ฉันและตำรวจก็บอกว่าคุณเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่นหรอกเพราะพวกเราเนี่ยฉีดยาสลบให้กับเขาแล้วนะตัดมาที่รัฐนะตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังขับรถอยู่นะเพื่อที่จะไปส่งเจ็ตสกีนะครับนะซึ่งไอ้รัฐเนี่ยมันไม่เคยขับรถคันใหญ่มาก่อนเลยทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ด้านหลังเนี่ยตกข้างทางนะและตำรวจที่เพิ่งเสร็จ การตรวจจากบ้านนิกเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุพอดีว่ามีรถบรรทุกเนี่ยเสียหลักให้ไปตรวจสอบหน่อยได้ไหมนะไอ้เมื่อไอ้รัฐเนี่ยมันเห็นตำรวจมามันก็ตกใจเลยแหละทีนี้นะมันเลยใช้แท่งเหล็กเนี่ยปาใส่กระจกรถตำรวจจนแตกเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ขี่เจ็ตสกีเนี่ยหนีออกไปเลยนะแต่ไอ้เจ็ตสกีที่มันเปิดร้านเองเนี่ยมันก็ขับไม่ชำนาญอีกมันก็ไปชนกับต้นไม้นะแล้วภาพเนี่ยก็ตัดมาที่โรงพยาบาลเลยไอ้รัฐเนี่ยมันก็นอนอยู่บนเตียงนะแล้วก็มีตำรวจเนี่ยมาแจ้งข้อหาให้มันฟังนะก็คือไอ้รัฐเนี่ยมันทำใจรอไว้แล้วแหละแล้วรัฐเนี่ยมันก็ต้องโดนข้อหาพยายามฆ่าแน่นอนนะนี่คือความคิดของไอ้รัฐนะแต่กลับไม่ใช่เลยนะไอ้ตำรวจเนี่ยก็บอกว่ามันเนี่ยโดนข้อหาไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะแล้วก็โดนข้อหาทำลายรถเจ้าหน้าที่เสียหายนะรัฐมันก็ดีใจเลยแหละที่มันไม่โดนคดีหนักนะแล้วตำรวจเนี่ยมันก็ยังบอกอีกนะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันไปทำคดีของนิกนะและนิกเนี่ยได้รับบาดเจ็บนิกก็นอนอยู่ห้องข้างๆนี่แหละนะไอ้รัฐเมื่อได้ยินแบบนั้นครับมันก็ไปหานิกเลยนะครับนะมันรู้นะเพราะตำรวจบอกมันว่านิกเนี่ยได้รับบาดเจ็บมันก็จะไปเอาสลากนะที่ไอ้นิกนะไอ้นิกก็นอนป่วยอยู่เลยแหละตอนนี้นะแล้วไอ้รัฐเนี่ยมันก็เข้าไปขอดีๆก่อนมันบอกว่าเนี่ยมันเอาเงิน 100,000 เนี่ยมาให้มาแลกนะ แต่สลากกินแบ่งเนี่ยก็อยู่ที่ไอ้นิกไอ้นิกมันก็ไม่ให้นะหลังจากนั้นเนี่ยไอ้รัฐเนี่ยมันก็เลยต้องแย่งเอามาเองนะแล้วหลังจากนั้นหนังก็ตัดไปวันประกาศผู้ได้รับรางวัลนะซึ่งเป็นพนักงานเด็กเสิร์ฟนะที่ขึ้นไปรับรางวัลนั่นแหละไอ้รัฐเนี่ยมันก็ให้พนักงานเด็กเสิร์ฟเนี่ยขึ้นไปรับรางวัลแทนแล้วก็ แบ่งกันคนละครึ่งนะแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เลย